มาตกปลา หน้าดินครับ เอาลำมาด้วยครับ แล้วก็ตีชะโดด้วยครับ แต่ผมมาหมายนี้เป็น หลังนกครับ เป็นนกนอนเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ มีแต่นกเต็มเลยครับ เป็นรังนอนของนกครับ นี่ครับ บินให้ว่อนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ ผมอยู่ใต้ใกล้ๆมันเลยครับนี่ครับ นะครับ เป็นรังนอนนกทั้งนั้นเลยครับ ครับ บินให้เต็มเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นนกขยางครับผม บรรยากาศครับ หนังกระติกดียิงอะไรก็โดนไง เปิดกล้องเลยเด้อ
เออตีคู่เลย
ปูอยู่แล้ว
ตีคู่ คู่น้อยอ่ะโอ้โหเลยฟังให้ก่อนพี่
มาตีกันพี่เอาเลือดลาด กัดมันเลย ชอบจังเลยไอ้กระโดดกัดเหยื่อ 1 2 ไอ้ยังไม่น่ากัดน้องจริงนะ ตับเลย จริงไม่น่ากัดแต่เมื่อวานก็ไซส์นี้ดีกว่าไอ้ไซส์เนี้ยกินไก่ไหมนะพี่ เพราะว่ามันไม่ใช่ชะโดเก่า ไซส์เนี้ยกินไก่ไหม เชื่อดิเราตีทิ้งไว้แล้วมีกินอ่ะ
พวกรถกัดมันก็คือรถเด็กนี่
โอ้โห มันฮุบไม่ต้องห่วงเนี่ยเดี๋ยวจะเพี้ยน เมื่อกี้ผมยังยาวมันเอาไปเด็ก มากินแล้วพี่ เอ้า โอ้โหไม่ตีเรื่องของมันเลยอะ ไอ้โดงง ไอ้โดงงกูกัดที่ใครวะ โน่นทางใหญ่เปล่า
ตีเสียงออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ ตีซะโด่งเชีย ยอดไม้ก็ต้องสูง ทำมันเดียวนะ ไอ้เหี้ยตั้มเลย
เออเคยเจอเลย เออใช่ไหม
ยังไม่ ใช่ไม่ใช่บีบน้ำ ไอ้ สีลากัน
ไม่ใช่กูว่าหู
นะ
เราคว้างเบ็ดนั่นเบ็ด มันคว้างแล้วเบ็ดมันอ่อนนะ สะบัด
ผ่าแม่งนี้
ตัดหัวออกมา อืม บอกบินมันก็แข็ง
โทรหาพี่เอก่อนวะ ให้ก็เอาซื้อปลาไหลตัวเล็กมา
โอ้โหใหญ่ด้วย
โอ้ได้ข่าวปลาไหลไม่เคย โอ้คืนอีกแล้วมั้ง ยี่สกก็ใหญ่ยิ่งหาย
เนี่ย
ไม่ใช่เล็กเลยยี่สก นั่นนะกัดแล้ว กัดแล้ว
หัวโอ้
กัดแล้วโอ้ย กัดแล้ว กัดอุ้ยกัด กัดอุ้ย กัด โอ้ โอ้โหเหี้ยติดแล้ว หลุดไปยังนะ
ยัง
มีกล้องเห็นไหม กล้องเห็นไหม
ไม่รู้อ่ะ เปิดยังไงวะ
เปิดอยู่แล้วเปิดอยู่
ของบังไงจะบัง เออ
เมื่อวานก็ไซส์เนี่ย
ไอ้ปลาไหลอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
หางด้วย โอ้โหตัวแค่นี้วิ่งจัง
เออ เออหน้าตกโลกกันด้วยมั้ง
ฮะ ตัวแค่นี้วิ่งจัง
ไม่อยากตีโอ้โหเป็นหมัดตี
เอา บอกแล้วมันต้องกัด
ปลาไหลก็มีมันน้อยนะ
นี่ครับ โอ้ ตีอยู่ 3-4 ไม้ครับ ไซส์กำลังสวยครับ2 โลกว่า ครับ ยอดครับ
เออ เออ
อุ้ย
ปลาไหล
ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับ
เจียปลาไหล
ได้ชะโดจากใช้ปลาไหลลากเอาครับ ได้ตัวหนึ่งก็ตกเหยื่อก็ไม่เข้าเลยครับ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ